สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหว้พระขอพรกันนะอ่ะเดี๋ยวลงรถแหละ โอเคไปได้เลย สวย โอเคค่ะ ไปกัน อืม สวยมากทุกคน ว่าจะกลับกล้องให้ทุกคนดู นี่นะคะ เป็นง่ายตรงนี้กำลังสร้าง อยู่ตรงนี้ทางขึ้น อ่า นี่อุโบสถ อืม ไป อะไร นี่ค่ะ เป็นอุโบสถข้างในนี่ ก็ ทำบุญไปด้วยกันนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้เนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้นี่เรามาทำบุญนะคะ ก็ ถ้าใครนะคะ อยากจะร่วมบุญก็อนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ ไปค่ะ จึ๊ดจึ๊ด นะคะ นี่เราก็หยอดแล้วเนาะ เอาดอกอะไรดี เอาดอกนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมากราบ พระท่านแล้วก็ขอพรพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่องค์พระเจ้าใหญ่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ กราบสักการะ แล้วก็นั่งสมาธิถวายองค์ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะ ออกไป นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ มาเติม พลัง นะคะมาทำบุญมาหา พระเจ้าใหญ่ท่านนะคะก็คือพระองค์ท่านอ่ะจะ อ่าจะเด่นนะคะในด้านของสัจจะ ความจริง นะคะ ก็ที่ไหนก็จะมา มาเหมือนกับว่ามา มาหาองค์ท่านมาเติมพลังมายืนยันว่า เออเนี่ยเราเป็นเด็กดีนะเรา ทำอะไรด้วยความสัตย์จริงด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะคะก็แค่นั้นนะคะก็เป็นลูกเป็นหลานท่านท่านปกป้องดูแลนะคะทุกคนก็สามารถอธิษฐานจิตนะคะส่งถึงท่านได้นะคะเดี๋ยวรูปก็จะให้ไว้ใน ในโปรไฟล์อยู่แล้วนะคะ นี่ ก็ มีญาติโยมมาทำบุญไม่ขาดสายค่ะที่นี่ นะคะก็ นี่แหละนะคะเป็น พระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของ ทางนี้นะคะ นี่ค่ะอุโบสถท่าน นี่ไหนก็ได้มา คือเกิดมาก็รู้จักท่านเลยอะค่ะ ก็ อย่างที่ว่าถ้าในเรื่องของสัจจะในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะถ้าใครสัญญาที่จะทำอะไรนะคะก็มาให้สัตย์สัญญากับกับองค์ท่านนะคะ อืมท่านก็จะเมตตาชอบลูกหลานที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีสัจจะนะคะตั้งมั่นในความดีนะคะบางคนก็มา ถือสัตย์สาบานนะคะ อาจจะเห็นนะคะหลายๆคนที่ ที่ทำผิดแล้วก็ ไม่ไม่กล้าที่จะ มาสาบานกับองค์ท่านนะคะก็วันนี้เนาะก็ได้บุญเต็มๆนะคะถ้า อ่า ก็ลองดูนะคะถ้าใครนะคะอยากจะมากราบองค์ท่านก็มากราบได้ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการสักการะพระเจ้าใหญ่ วัดหงส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็องค์ท่านก็ ไม่รู้สิท่านจะ เด่นในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าสัจจะ ความจริงเงี้ยนะคะ ไม่ได้มาขอนะคะแต่เหมือนกับว่าเออถ้าเราอยากจะได้อะไรก็คือให้สัจจะกับท่านสินะคะแต่ส่วนใหญ่นะแถวภาคอีสานเนี่ยก็จะ เอ่อทำเกี่ยวกับการ เลิกเหล้าหรือเลิกอะไรอบายมุขอะไรต่างๆก็มาให้สัจจะกับท่านนะคะถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นกุศลบุญบารมีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะมีเหตุตามที่เราให้สัจจะสาบานกับท่านไปศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เสร็จแล้ววันนี้นะคะ วันนี้ก็มาสักการะท่านนะคะมาเหมือนเราเป็นเด็กอะเราก็หาผู้ใหญ่เออเราจะทำอะไรสิ่งที่ดีๆก็ไปกราบท่านนะคะ ท่านเป็นกำลังใจให้คอยส่งพลังแรงกายแรงใจให้เราทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งนี่เองก็มากราบท่านนะคะ ตรงนี้ มีความสุขทุกคนอนุโมทนากันทุกคนนะคะ